Mechanical Keyboard ajazz AK820 ประกัน 1 ปีจาก Tsunami ประเทศไทย 1,590 บาทครับ สามารถดูลิงก์ใน description ได้เลย แล้วก็มีคูปองส่วนลดวันที่ 5 เดือน 5 ที่จะถึงนี้ด้วย ในกล่องจะมีตัวคีย์บอร์ดที่อยู่ในถุงขุ่น แล้วก็มีฝากันกระแทกด้วย สายไฟ USB Type A to Type C ที่ดึง keycap แล้วก็ที่ดึงสวิตช์แบบมาคู่กัน แล้วก็คู่มือภาษาอังกฤษจีน บอดี้ของคีย์บอร์ดเป็นพลาสติก ABS แต่น้ำหนัก 750 กรัม เพราะว่าด้านในเป็น gasket structure ใส่วัสดุหลายชั้นเพื่อช่วยให้เสียงดีขึ้น ดีกว่าคีย์บอร์ดทั่วไปเยอะ แต่มันก็ไม่ได้แน่นขนาดที่แบบคนที่ mod เพิ่มเองหรือว่าคีย์บอร์ดที่แพงกว่านี้นะครับ ขาตั้งมี 2 ระดับครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่ต้องเสียบสาย USB เท่านั้น หลังจากเสียบเข้าไปควรจะใช้ได้ทันที ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้ให้ลองกดฟังก์ชันกับ S ดู เพื่อเปลี่ยนระบบเป็นของ Windows ถ้าของ Mac จะต้องเป็นฟังก์ชันบวก A นะครับ คีย์บอร์ดเป็นขนาด 75% 82 ปุ่ม มีปุ่มฟังก์ชันด้านบนครบ และทางขวาก็จะมี Volume Knob ไว้หมุนเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วย ถ้ากดลงไปก็จะเป็นปิดเสียงนะครับ ตัว Keycap ทำจากวัสดุพลาสติก PBT ทำให้มันลื่นเป็นมันยากกว่า ABS และสีน่ารักมากเลยนะครับ สามารถ Hot Swap ได้ ดึง Keycap ขึ้นมาแล้วก็ดึงสวิตช์ออกมาเปลี่ยนได้เลย สวิตช์ใช้เป็นแบบ 3 pin หรือ 5 pin ทั่วไปได้เลยนะครับ วางตัวแบบ South Facing Switch ข้อดีก็คือการพิมพ์มันจะแน่นขึ้นแล้วก็เสียงดีขึ้น แต่ข้อเสียก็คือไฟที่ลอดปุ่มขึ้นมาจะไม่สวย ซึ่งรุ่นนี้ปุ่มไม่ได้มีไฟลอดอยู่แล้ว ส่วนแสงสีนี่เป็น RGB แบบเต็มที่ แล้วเดี๋ยวสามารถปรับตามปุ่มเองได้ด้วย สวิตช์ของตัวนี้คือ Sea Salt Switch ลักษณะมันจะคล้ายๆ Red ก็คือมันเป็น linear กดลงไปไม่มีจังหวะ กดลงไปเลยลื่นๆ ตอน test กับเกมดนตรีก็ตั้งค่าความหน่วงของเพลงตามเหมือนสวิตช์ Red เลย เล่นได้ปกติไม่มีการกดช้าไปเร็วไปนะ ตัวนี้สามารถกดปุ่มกี่ปุ่มพร้อมกันก็ได้หมดเลยนะ N key roll over นะครับ ไม่ค้างไม่หลุดเวลาเล่นเกมอะไรที่ต้องใช้ปุ่มเยอะๆรัวๆเร็วๆ แต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะทำให้ดีกว่านี้ได้นะ เข้าใจไหมว่าโซนทางขวาปุ่ม Home End Page Up Page Down โอเคเนาะมันมี แต่ insert อะไรพวกนี้มันกดได้นะ แต่ว่าต้องไปกดฟังก์ชัน home เพื่อกลายเป็น insert ฟังก์ชัน page up ฟังก์ชัน page down เพื่อเปลี่ยนไป ซึ่งในนี้มันจะมีบอกในคู่มือ หรือว่าดูหน้าร้านค้าก็ได้ มันจะมีตารางอยู่ไปเซฟเอา หรือว่าดูคู่มือไปเลยก็ได้เหมือนกัน ถ้าทำงานด้วยอะไรด้วยมันก็ต้องใช้ มันเป็นปุ่มที่ใช้งานจริง ๆ มันควรจะมีไว้เลย 2 บรรทัด เพื่อให้แบบฟังก์ชันแล้วเปลี่ยนขึ้นมามันจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่งั้นอันนี้เราอาจจะต้องใช้วิธีการท่องจำเอา หรือว่าติดสติกเกอร์มันก็คงจะเสียความมินิมอลไปนะ ถ้าเขาทำมาตั้งแต่แรกเลยมันน่าจะดีกว่านี้ คู่มือของ ajazz ที่ทำมาก็คือ เขารวมเวอร์ชั่นของไฟทั่วไป แสงไฟปกติกับแสงไฟแบบ RGB ซึ่งถ้าเราเปิดคู่มือตามภาษาอังกฤษมาเปิดมาหน้า 8 เนี่ย มันจะเจอแบบแสงไฟธรรมดาก่อน ให้เปิดต่อไปหน้า 12 13 เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของแสง RGB แล้ว แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันให้ดูว่า FN กับอะไรได้อะไร จริง ๆ ฟังก์ชันบวก F1 F2 F3 มันก็เปิดมัลติมีเดียขึ้นมาได้ด้วยนะ เหมือนฟังก์ชันของ Mechanical Keyboard ตัวอื่น โอเค ต่อไปก็เรื่องของสีด้วยเนาะ ตั้งเป็นโปรไฟล์ไว้ได้ด้วย ฟังก์ชัน 1 จะเป็นแสงปุ่มพวก WASD ลูกศร ฟังก์ชัน 2 จะเป็นของเกม League of Legends ปุ่มฟังก์ชันแล้วเลข 3 จะเป็นการตั้งไฟเอง เวลาจะตั้งให้ไปกดฟังก์ชันตัวหนอน จะเป็นแสงไฟแบบกำหนดเองได้เลย สามารถตั้งได้ทีละปุ่มเลย ถ้ากดซ้ำลงไปก็จะเปลี่ยนสีที่ปุ่มนั้นได้ด้วย เมื่อกดจนพอใจแล้วก็กดฟังก์ชันตัวหนอนอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการเซฟไว้นะครับ แล้วทีนี้เราสามารถกดฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชัน 3 เพื่อสลับโปรไฟล์ได้ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนจากอันนี้เป็นแบบโชว์ไฟวิ่งวิ่งก็ใช้ฟังก์ชันบวก backslash หรือว่าคอคนขอขวดนั่นแหละ ทีนี้ก่อนที่จะพาไปดูสี 18 แบบของเขาเนี่ย จะให้ดูฟังก์ชันกับลูกศรก่อน ฟังก์ชันขึ้นกับลงจะเป็นการเพิ่มลดแสง ฟังก์ชันซ้ายกับขวาจะเป็นการเปลี่ยนทิศทางของการวิ่งของไฟ แล้วฟังก์ชันขวาบางครั้งมันจะเป็นการสลับสี กรณีเราอยู่ในโปรไฟล์ที่มันเป็นสีเดียว สามารถเปลี่ยนสีให้เป็นสีที่เราชอบอย่างเดียวได้นะครับ ส่วนความเร็วการวิ่งของมัน ฟังก์ชันลบจะทำให้มันช้าลง ฟังก์ชันบวกจะทำให้มันเร็วขึ้น เดี๋ยวลากันไปด้วยการปรับไฟ ถ้าใครสนใจสามารถรอ 5 เดือน 5 เพื่อรอโปรโมชั่นพิเศษได้นะครับ กดลิงก์ในคำอธิบายใต้วิดีโอเพื่อเข้าไปดูสินค้า แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ